สวัสดีครับ ผมอาจารย์จำนงครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรงงานสิ่งทอครับทำโรงงานสิ่งทอมาประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ปีนะครับ ผมจริงๆแล้วเชี่ยวชาญเรื่องคนกับระบบนะฮะไม่ใช่สิ่งทออย่างเดียวนะคนก็แปลว่าที่ไหนมีคนที่นั่นมีเรา <laughs> สุดยอดเลยครับนะ ตรงไหนมีคนนะครับ มาช่วยบริหารจัดการทำยังไงให้คนทุ่มเทกับงานทำยังไงให้คนนะฮะมีใจทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถแล้วก็ต่อเนื่องด้วย มีพวกนี้มันมีกลยุทธ์นะครับ สิ่งที่อยากเล่าให้พวกเราฟังนะมีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกัน เทคนิคการลดของเสียในองค์กรหรือในโรงงาน มีอยู่หลักๆด้วยกันคือ อี ซี อาร์ เอส E ย่อมาจาก eliminate นะแปลว่ากำจัดนะครับ C ย่อมาจาก combine แปลว่ารวม R ย่อมาจาก rearrange แปลว่าเปลี่ยนลำดับ S ย่อมาจาก simplify แปลว่าทำให้ง่ายๆนะครับ เอาพวกนี้มานะฮะมาอยู่ในใจนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าการคิดปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไคเซนไมไคเซนไม ทำให้ดีกว่านี้ได้ไหมทำเลิกได้ไหมลดได้ไหมรวมได้ไหมเปลี่ยนหน้าที่ได้ไหมเปลี่ยนวิธีได้ไหมเปลี่ยนลำดับได้ไหมเปลี่ยนขั้นตอนได้ไหมง่ายๆกว่านี้ได้ไหมเร็วๆกว่านี้ได้ไหมสะดวกกว่านี้ได้ไหมใช้คนนั้นทำใช้คนนู้นได้ไหมไม่ทำแบบนั้นทำแบบนู้นได้ไหมไม่ใช้ของตรงนี้ใช้ของตรงนู้นได้ไหมไม่ทำบริษัทนี้ไปทำบริษัทนู้นได้ไหมนะไม่ใช้ไม่ทำเวลานั้นไปทำเวลานู้นได้ไหม การคิดอย่างนี้ตลอดเวลาเขาเรียกว่าไคเซนไม คิดปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เมื่อกี้รณรงค์นะครั้งที่แล้วเล่าเรื่องรณรงค์ให้พนักงานรักโรงงานก่อนโรงงานเราพอทุกคนรักโรงงานทุ่มเทให้กับงานแล้วคิดที่จะปรับปรุงงานโดยใช้หลัก อี ซี อาร์ เอส อย่างต่อเนื่องพวกเรารู้ไหมเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราทำแบบนี้อย่างต่อเนื่องงานมันจะถูกปรับปรุงวิทีละนิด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 แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น เขาบอกว่าถ้ารณรงค์ให้พนักงานทั้งโรงงานพนักงานเรามีร้อยคนช่วยกันปรับปรุงทุกวันวันคนละหนึ่งอย่าง วันละร้อยอย่างครับ ปีหนึ่งมีสามร้อยวันเท่าไหร่ครับ สามร้อย สามพัน สามหมื่นอย่างครับอย่างต่อเนื่องเห็นป่ะงั้นการปรับปรุงแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดีครับโรงงานองค์กรใหญ่ๆทั่วโลกนะครับใช้กลยุทธ์นี้เอาไปรณรงค์ส่งเสริมพนักงานมันมีวิธี motivate หลายขั้นตอน ต้องใช้เงินไหมบอกใช้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะฮะจริงๆใช้ใจก่อนนะฮะเขาบอกมีอยู่คำพูดอยู่คำหนึ่ง ให้เงินได้งานให้ใจได้ใจเห็นไหมครับอย่างนั้นเรื่องใจมาก่อนครับไปปลูกฝังเรื่องนี้เหลียวหรือเรื่องเงินค่อยมา step สองเรื่องเงินเป็นเรื่องรองครับใจมาก่อนโดยเฉพาะคนไทยใจใหญ่สุดครับถ้าพอใจอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่พอใจให้ตังก็ไม่ทำครับคนไทยสวัสดีครับผม